สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 3 นาทีกับเชฟช็อตนะครับ 3 นาทีกับเชฟช็อตนะครับ ผมก็จะเลือกเอาเนื้อหาบทความในหนังสืออีบุ๊กของผมเอามาเล่าเอามาอ่านให้ทุกคนฟังนะครับ และบทความเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับก็คือ footwork ที่ดีต้องผสมผสานทั้ง 4 เรื่อง ผมเคยโพสต์เรื่องนี้ใน Facebook แล้วก็ย้ำไปในการสอนของผมเสมอนะครับว่า footwork ที่ดีนั้นจะต้องประกอบไปด้วย 4 เรื่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาเล่าเอามาอ่านให้ฟังอีกทีนะครับ เรื่องที่ 1 ครับก็คือเรื่อง Split Step 2 ยืนปลายเท้า 3 CG สมดุล 4 hop หน้า hop หลัง ในครั้งนี้นะครับผมจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดทั้ง 4 เรื่องนะครับ แต่ว่าผมจะมาบอกโดยรวมกันก่อนว่ามันมีเหตุผลและมันสำคัญยังไงนะครับ และเดี๋ยวในคลิปต่อๆไป ผมก็จะเล่าในรายละเอียดของแต่ละเรื่องให้ทุกคนนั้นฟังอีกทีนะครับเดี๋ยวเรามาต่อนะครับ Split Step การยืนปลายเท้า CG สมดุล แล้ว hop หน้าหลังเนี่ยนี่คือหัวใจทั้ง 4 ห้องที่ทำให้เกิด footwork ที่ดี ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง หากคนเข้าใจว่าการยืนปลายเท้าเพียงอย่างเดียว แล้วจะทำให้ footwork ดี ไม่ใช่ครับ บางคนบอกว่าก้มตัวดึง CG ให้ต่ำแล้ว footwork ดี ก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันครับ มันต้องมีทั้ง 4 อย่างผสมผสานกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ ให้สังเกตว่าโปรในทัวร์แต่ละคนมี footwork ในรายละเอียดที่แตกต่างกัน แต่ในแกนของพื้นฐานเหมือนดังที่กล่าวครับ และเมื่อ footwork ดีก็จะพาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีได้ ทันลูกและกินแรงน้อยสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของ footwork อยู่นะครับ แล้วก็สนใจอยากที่จะฝึก footwork โดยตรงเนี่ย ผมมีเนื้อหาหลักสูตรที่พูดถึงแล้วก็ฝึก footwork โดยตรงนะครับ สามารถทักเข้ามาขอรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอบคุณที่อยู่ใน 3 นาทีกับเชฟช็อตครับ สวัสดีครับ